สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ
อีพอ
พาเขาโขกเขาป่ามื้อนี้มาบ้านหนองบัวตากแดดเด้อค่ะพี่น้องมาลองเบิ่งย่างละแหละสามสิบนาทีมาพอแล้ว
ไปสวัสดีครับสวัสดีแฟนครับทุกทุกท่านครับผม
เป็น เฮ็ดได้
ฮะเขาป้าหาเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้องถึงดินสิแห้งเฮาก็ คุ้มหาจนได้ล่ะป๊าด
ซักเสียมก็บ่อยู่
ฟังแต่เสียงเสียมซักขี้ดินเลย
เฮ็ดแดง
ดังกาดครับ
เก็บจังเสียงดังตกใจมาเด้อขวนกู เก็บบัดนี้ เห็ดแดงนี่บ่แน่เด้อนี่เห็ดแดงเฟือนแต่ว่าหน้าแล้งนี่สิสิบ่เฟือน
ลองเบิ่งก่อน
คันเป็น คันเป็นไอ้ฝนตกก็ป่านนี้มันเคยเฟือนแต่ว่า
แม่น
หน้าแล้งจั่งซี้อาจจะเสีย
บ่ค่อยๆเก็บนะ ใบไม้นุ่นๆนี่มีสิทธิ์ครับ เพราะว่ายามเพิ่นออกเพิ่นออกเป็นหมู่เด้ไปไปไป
ว้าวว้าว โอ้ยเก็บอันใดกินได้ได้บ่ายมีแห้งเบิด
ว้าย
กระตามมาใกล้ๆกัน
ส่วนหน่อยที่สิได้ใบเห็ดช่วงนี้
อ๋อ อ้าว
ผมยืนผมโอ้เดี๋ยวผมเข้ามุมไม้ก่อนพี่น้อง
โอ้ยชีวิตก็กินบ่ลงเด้อ อ่าอีหลี ขาแดงหน่อยๆ
เพื่อน
อืม เดี๋ยวสิจัดการเองสิบริโภคเอง
อืม เพื่อนก็เอาคือเก่า ขอให้เฮาไปเฮ็ดถึงวิธีครับพี่น้อง ทำเมนูพี่พี่พี่
โอ้ ออกเป็นบางช่วงอีหลีเด้อค่ะเห็ดนี่แดงๆก็ออกจังซี้
แม่น ก็คือเพิ่นบ่ได้ออกทั่วป่าเด้อพี่น้อง
แม่นผู้ใดสิไป
มาช่วงนี้ก็คือหมานไผหมานมันล่ะลางเทื่อย่างจนตาปีนพู้นนี่ยังเห็นเห็ด
หนองบัวตากแดดตำบลเบิด อำเภอรัตนะ
แม่นบ่ ตำบลเบิดบ่
แม่นคาดว่าน่าสิแม่น
คุณคุณดอกนึง
คุณน่ะโทษทีชนหัว
เออ นี่ครับต้องเปิดเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้อยู่ช่วงนี้ใบไม้บ่ทันได้แกบ
โอ้ยดิ้นหึงๆ
ค่อยๆเปิดหาแต่ก็ต้องระวังนำเด้อพี่น้องเปิดหา ระวังสัตว์มีพิษด้วย เอาดอกเคลียร์ไป
อ๋อ โอ้ย
ตึงๆครับ เห็นว่ามันเฟือนมันขมมันก็มีเมนูเดียวแหละพี่น้องที่เข้ากันก็คือก้อยครับ
โอ้ยเบิ่ง
ไปก้อยไปลาบ
ใบไม้ยังทับถมอยู่ เนาะเอาได้บ่ โอ้ยบ่ได้บ่
บ่ได้บ่เป็นหยัง เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้ว
เต็มกระตาหมานแท้
เต็มกระต้าหมัน
เต็มกระตาหมานแท้มา
เอาครับ
ย่างระวังย่างระวัง
นะไปครับพี่น้องไปลุ้นกันมานี่
เคลียร์พื้นที่ก่อนเขาเจอเคลียร์ได้หน่อยหนึ่งหลายไปไปใหม่นี่ให้เบิ่ง
เนี่ย เดี๋ยวครับนี่เอาเดี๋ยวให้มึงข่าวๆก่อนพี่น้อง
มามาเคลียร์ใส่กันนี่
เพราะว่าย่านเหยียบมันนะเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องได้เห็นเห็ดงามๆไปน้ำกันครับ
คนคนบ่มีดอก มีแต่แมวเจยกับแมววีด
เออว่าแมวสิใช่แม่มวนอยู่หันว่าแมวอ่ะบันเลงครับอันนี้พี่น้องเอาเลยครับ
อืม อืม เหยียบนี่ อุ้ย
อืมเห็นบ่ว่าแล้วต้องเหยียบ
คือว่ามันแข็ง
ว่าเป็นอยู่ใต้ใบไม้นอนเหลียวไปเห็นเนาะ จักสิวางได้ไหม
กระตาก็บ่ยังที่หาคนอยู่กระตานี่
งามงาม
อุ้ย ดินมันแข็งเขา หากเฮ็ดบ่นี่เลย บ่เปื้อนบ่เนาะ ได้แล้วกระตาหน่อยกระตาใหญ่ เอากระตาหมานมาดีกว่า
แม่น
ถุงยางเฮาก็มี คันแม่นได้หลายดอกว่า พี่น้องเพิ่นว่า ย้านซอเจยเอาเฮ็ดไปบ่เบิด
อืม อันเตรียมมาหลายอยู่ครับอยู่รถ มื้อนี้สามกะตา กับอีกถุงเป็นสิบ
ให้แต่พ้อเห็ดดอกคนเฮาน่ะเนาะจักเป็น
แม่น
แบบใด
อีกถุงเป็นสิบแล้วก็กะคุอีกอันหนึ่ง โอ้
มันเอาไปได้อีหลีเดะ ความสามารถพิเศษ โอ้เคลียร์จนเคลียร์ใบไม้จนดอกล้ม
แบบว่าคือหันได้หลายอีหลีหันเอาไปบ่ไหวอีหลีเราก็ยองเลยครับ ยองปั้นดีๆแก่นๆแน่นๆ ใส่กะตาเลยเบิดแท้
อือ จั่ง จั่งเขาแนะนำ
อ่ะเว้าหยอกมัน นัวม่วนซื่นครับ
คันพ้อเห็ดเนาะ
อืมพอเฮ็ดเป็นจั่งซี้ล่ะ
พังพังเด้อบัด
ใบไม้ออกให้เปียง
อือ เก็บเห็ดเดือนสงกรานต์ ไปซ้ายก่อน
บรรยากาศในป่าบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง ตับแตกครับ
ห่อนห่อนแห้ง
ฮ้อนอีหลี
ยุ่งน้ำ
นี่บ่ เสียงข้างในเพิ่นหลายอยู่
ใบใหม่เพิ่งเพิ่งเลยเว้ย เปิดบ่ทันเบิดแบบตรงตรงไป
เปิดผมก็บ่นั่นปานใดเดะเพราะว่าบ่ได้ใส่ถุงมือเสียว
วิ่งไปเทละนะ
เห็นไหมป๊า ด
วิ่งไปเทละนะอืม อืม
ดอกนี้ก่อน
อืมหากันเลย อืม ไปสี่เลย
ขอบคุณครับพอท่านหมดก่อน
จะพูดถือมีดหน่อยบ่ถนัดเลย
นะคือบ่เอามีดอิโต้ซั่นมา
อืม แค่แน่แต่มีผ้าขอ
ไปมาไปครับพี่น้อง
ลุ้นมาลุ้นมา ลุ้นอยู่ จะเปิดให้ลุ้น หนึ่งสองสามแมนบอ
ว้าย
หนึ่ง
มีคนมาดอก สวยงาม สีแดงประดับช่องแล้วครับ
คนหมู่ที่อู้บ่แม่นเขาคนเขาได้ก็มี
แม่นผู้บันไดก็มีกัน ก็สิให้แต่เจ้าของได้ทันทีเนาะ เพื่อนไปได้นำนักเขียน นี่กันนะนี่ทางนี้นะ เห็นไหม
ปวก
นะ นั่งถ่าแล้วครับนั่งรอแล้ว
เหยียบก็มีนะ
มา
เชื่อแล้วมันก็ล่มก็มี
ครับ
นี่ใช่ก็มี
มันก็อยู่ใต้ใบไม้น้องก็เหยียบธรรมดานั่นน่ะเป็นเรื่องปกติ
พี่เห็นบ่ แล้วก็สิคอยโจ้มาดอกเดียวที่ล่ะ ติดตามเสียมก็มี
มา เอาดอกนั้นเพิ่นเกิดจังซั่นติ
ด้ามเสียมนี่แหละ บี้หา เห็นบ่
งาม
นั่น ปวกไงก็มี
หมด
พี่โนดบ่ต้องหึง สูนเฮ็ดเดียวปวกไง
นี่
โอ้ย
สำคัญก็มีโกนนี่นี่หันไปในกัดนี่
ไปไปถอพ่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 อหูอยู่ว่าหวงถ้ากินเห็ดปวกพุ่น
พอๆเด้แบตจะเบิดก่อน
นะ
ครับเหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นึงนี่
นั่นล่ะบ่ได้สาดมา
เพราะว่าอากาศมันร้อน
เออเมียนสาดอยู่สาดอยู่
ฮะนั่นนั่น
โอ้หมดแดงไข่แน่อยู่
เร็ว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 
นี่เห็ดนี่เห็ด โอ้เกลือค่อยๆ โอ้สิอยู่ โอ้
ดอกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป มันก็สาบปลาอุ้ยออกเถอะ อุ้ย หนวกหูบ่เสียงอันนี้ แมวแมว
แม่งยังก็แม่งอีดติ
นี่อี
แม่งอี แบตเหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ได้แล้ว โอ้ยรอ
ตัดไปจังไรก็คือแบตหมดเด้อพี่น้อง
รอสรุปยอด
ครับรอสรุปยอดดูเงื่อน เนี่ยคลิปไม่ล่าสุดเด้อพี่น้อง
วันนี้วันที่แปดเมษาหกเจ็ด
วันที่แปดเนาะแปดเมษายนหกเจ็ด
ลืมบอกต้นคลิป
ลืมบอกครับ อาทิซาบอก วันที่ซาจังน้อยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่เฮ้ย
โอ้ยจังว่าแดดมันร้อนแล้วมันอันโทรศัพท์มันก็บ่เก็บแบต
เพิ่งโทรศัพท์มันมันหล่นมือนั่น อ่ะก็สิถ่ายไปจนตัดไปเลยเด้อพี่น้อง
พี่วนเลย มาตอนนี้ก็มาหอดเฮือนแล้วค่ะพี่น้องมาสรุปยอดเห็ดมีแบตล่ะแบตเบิดบ่ได้ถ่ายบ่ค่อยได้ถ่าย เห็ดกอแดง ที่เรา ได้ห่วย สิสู่สิเหงื่อ อาด ไอ้ปักยางหลายๆผุนตัวนี่เห็นบ่ เห็นแต่ว่ากระตาหน่อยเบิ่งทั่ว หน่อยแน่นในเด้อสิบอกให้ พูน แต่ดอกงามๆแข็งๆเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดหน้าแล้งแกงกระแสบเฮ็ดจังไดกระแสบหมานอีกแล้ว มื้อนี้ เป็นวันของสาวเจ้ย เห็ดเดือนเมษา เห็ดเดือนแห่งความร้อน งามบ่ โอ้ยเมื่อย นี่ให้ชมความงามค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะอาบน้ำอาบท่าก่อน เปียกสะบูดสะบูดเบิด ในป่าก็บ่มีลม แต่คนน่ะสิเป็นลม <laughs> ลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ขอบคุณที่เขา มาเบิ่งมาแย่งกันลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ไปแล้วไปอาบน้ำละ